สวนตรงนี้นะครับเป็นสวนทุเรียนของกรุงเทพครับเก่าแก่เลยครับจากโรงพยาบาลศิริราชมาประมาณกิโลกว่าทั้งหมดสวนหมดเลยครับเป็นสวนหมดนะครับตรงนั้นนะครับเป็นแหล่งตั้งต้นทุเรียน
ทำไมทุเรียนมันเป็นทุเรียนใต้ใช่ไหมครับอยู่บนภูเขาโตบนภูเขาแล้วอยู่ดีๆมาปลูกแถบลุ่มแม่น้ำได้ยังไงแล้วอยู่ดีๆทุเรียนมาขึ้นได้ยังไงมาปรับสภาพให้ทุเรียนมันมาโตตรงนี้ได้ยังไง
ที่นี่ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะครับไม่เคยมีในอดีตก็ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีครับลองสังเกตไม่มีหนอนกินต้นนะครับเนี่ยไม่มีอาการเลยครับตรงนั้น
อืม ใช่ใช่ ที่สำคัญก็คือไม่มีโรค
เออ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เออ
ไม่ได้ฉีดยาไม่มีโรครากเน่าโคนเน่าทั้งทั้งที่แช่อยู่กับน้ำ
ครับ แช่กับน้ำ
ที่แปลกก็คือว่าต้นนี้น้ำท่วมนะครับปีห้าสี่ที่ผ่านมาไม่ตายนะครับสามต้นที่เหลืออยู่
อืม ครับสังเกตตรงนั้นนะครับต้นนั้นน่ะอยู่ติดขอบน้ำนะครับน้ำขึ้นถึงโคนท่วมโคนไม่ตาย
ลมหายใจสุดท้ายของกรุงเทพแล้วนะครับเป็นแปลงสุดท้ายจริงๆ สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์วรพัฒน์ Vachirayagorn จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นโอกาสที่ดีวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์นพดลเชี่ยววิทย์เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำทุเรียนบางขุนนนท์ตอนนี้ที่ที่บางขุนนนท์เนี่ยเหลืออยู่ไม่มากแล้วเหลืออยู่ไม่กี่แปลงแล้ววันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้พาเราเยี่ยมชนแปลงที่เหลืออยู่เจ้าของก็พยายามจะรักษาไว้แต่ว่าก็มีอาชีพอย่างอื่นรับราชการไปแต่ว่าวันนี้ที่เราพามาดูเนี่ยเราอยากให้เห็นสภาพเขาทำร่องยังไงแรมสิบห้าค่ำด้วยเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยเต็มร่องเลยเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากน้ำขึ้นน้ำลงในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้อาจารย์นพดลเชี่ยววิทย์เป็นผู้แนะนำก่อนนะครับว่าสวนตรงนี้เป็นอย่างไรมาอย่างไรนะครับเชิญเลยครับผม
โดยทั่วไปสวนตรงนี้นะครับเป็นสวนทุเรียนของกรุงเทพครับเก่าแก่เลยครับจากโรงพยาบาลศิริราชมาประมาณกิโลกว่าทั้งหมดสวนหมดเลยครับเป็นสวนหมดนะครับตรงนั้นนะครับเป็นแหล่งตั้งต้นทุเรียนครับด้วยความสมบูรณ์ของดินเนี่ยนะครับยังมีเห็ดโคนขึ้นอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งบ่งชี้ความสมบูรณ์ครับเห็ดโคนนะครับนะครับ อืมนะครับ ขึ้นมานะครับแล้วก็บวกกับทางนู้นนะทุเรียนถ้าเห็นสูงใหญ่ทุเรียนหมดนะครับนะขึ้นนะครับข้างหลังทุเรียนนะครับทุเรียนต้นใหญ่ๆสูงนะครับตรงนั้นนะครับอันนั้นก็หลักเกือบร้อยปีคือเราอยากเห็นว่าทุเรียนเนี่ยนี่ถิ่นกำเนิดของเขาตั้งแต่สมัยช่วงต้นรัตนโกสินทร์
หรือจริงๆเป็นช่วงถ้าจะพูดไปก็คือที่ตรงนี้เป็นที่บางกอก
อืม
ที่อยู่ในลาลูแบร์เขียนเอาไว้ก็คือกรุงเทพหรือบางกอกนั่นเองนะครับ
ครับครับ
และจุดเริ่มต้นทุเรียนที่อยู่ในกรุงเทพก็คือบางขุนนนท์ก่อนจะแพร่ขึ้นไปอยู่จังหวัดนนทบุรี
ครับ
นะอันนี้ที่ดั้งเดิมเก่าเลยเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าทำไมวันนี้พอยต์สำคัญเลยที่เราพาท่านมาดูตรงจุดกำเนิดเราเลยเนี่ยเพราะว่าเอานะครับจุดแรกเลยที่อาจารย์ถามผมว่าทำไมทุเรียนมันเป็นทุเรียนใต้ใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่แถบทางภาคใต้มาก่อนอยู่บนภูเขา
อืม
โตบนภูเขาแล้วอยู่ดีๆมาปลูกแถบลุ่มแม่น้ำได้ยังไง
ครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของบรรพชนเรานะครับว่าเขาเห็นดินว่าดีทำยังไงถึงจะให้ทุเรียนเนี่ยมาปลูกได้อยู่ที่นี่ไอเนี้ยพอยต์สำคัญเลยว่า
ครับ
จากทุเรียนที่ขึ้นตามเขาอยู่ที่ไหนก็พยายามจะปลูกทุเรียนนะในพื้นถิ่นภาคใต้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าทุเรียนจะไม่โตไม่อะไรเลยแต่พอเราเอาทุเรียนมาปลูกที่กรุงเทพตรงเนี้ยภูมิปัญญาดั้งเดิมคนที่นี่ก็คือน้ำท่วมตลอดทั้งปีพอหน้าฝนมาเราก็ต้องพายเรือหน้าฝนเราก็ต้องพายเรือถ้าเราไปดูภาพเก่าๆสมัยสยามหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราที่เราเก็บภาพไว้ได้ป่าละเมาะต่างๆที่อยู่ในนี้ก็จะมีอะไรครับเนื้อสมัน
ครับ ครับ ครับ
อ่าเนื้อสมันแล้วก็มีเสือโคร่ง
ครับ
มีแมวเสือแมวปลาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราย้อนอดีตกลับไปได้สภาพจะเป็นแบบนั้นแล้วอยู่ดีๆทุเรียนมาขึ้นได้ยังไงมาปรับสภาพให้ทุเรียนมันมาโตตรงนี้ได้ยังไง
ครับ
แล้วแถมแถมยังซ้ำก็คือว่า เมื่อโตแล้วอร่อยอีกต่างหากเออมันอร่อยอีกต่างหากขายได้ราคาที่สูงมากเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยสิ่งที่หลงเหลืออยู่เนี่ยเป็นแปลงสุดท้ายคิดว่าน่าจะไม่เกินสิบไร่เนาะ
อา ครับ ครับ
หรือประมาณนี้โดยประมาณ สิบถึงสิบห้า ไร่เนี่ยครับการทำร่องสวนทุเรียนเนี่ยบางร่องก็กว้างบางร่องก็แคบเพราะว่าถ้าเราดูจาก location ตรงนี้ไปเนี่ยห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณกิโลเดียวเองครับแล้วยังได้รับอิทธิพลน้ำขึ้นน้ำลงแล้วเรามาวันนี้ก็เป็นวันแรมสิบห้าค่ำซึ่งเป็นวันที่น้ำขึ้นสูงสุดแล้วก็ลงต่ำสุดมาช่วงที่เรามาเนี่ยก็น้ำเต็มเต็มร่องสวนหมดเลยนะฮะแล้วทางเดินที่เคยเดินผ่านได้ก็น้ำท่วมไปแล้วนะเราไม่นับว่าฝนตกด้วยนะครับเขาใช้ภูมิปัญญาอะไรบ้างที่เอาทุเรียนมาปลูกตรงนี้แล้วทุเรียนอยู่ได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทุเรียนเมื่อปีห้าสี่น้ำท่วมแล้วทุเรียนยังไม่ตายเหลืออยู่เป็นทุเรียนก้านยาวกับทุเรียนทองย้อยฉัดอยู่ฝั่งนู้นสองต้นเดี๋ยวเราจะดูสภาพนะครับว่าต้นทองหลางอายุเป็นร้อยปีเนี่ยปลูกเอาไว้แล้วทุเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นทองหลางอายุร้อยปีอาจารย์นำไปเลยครับผมเนี่ยพอเราเดินผ่านมาเราก็จะเห็นร่องอ่ะกว้างกว้างพอๆกับ
ครับ ครับ ได้ปีครับอาครับผม ครับ อืม
พอๆกับท้องร่อง
ครับ
ร่องน้ำเนี่ยกับ
อา
ตัวร่องเนี่ยกว้างพอๆกันไม่ได้แคบไปกว่ากันนะ
ครับ ครับ อ่า เดี๋ยวเราข้ามไปตรงนี้ครับ
แล้วก็
ไปดูตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะฮะเนี่ยน้ำน้ำขึ้น
ครับ น้ำขึ้น ครับ
<coughs> น้ำขึ้น มีคนโบราณเขาบอกไว้ว่าทุเรียนที่บางขุนนนท์จนกระทั่งถึงนนทบุรีเนี่ยคนโบราณแค่เอาเอากิ่งชำมาปัก
ครับ ครับ
ก็ขึ้นแล้วหรือเอาเม็ดมาวางเหยียบเม็ดลงดินก็ได้กินลูกอะไรประมาณนี้
ขึ้นแล้วครับ ครับ สังเกตตรงนั้นนะครับต้นนั้นน่ะอยู่ติดขอบน้ำนะครับน้ำขึ้นถึงโคนท่วมโคนไม่ตาย
ครับผม อ่าจะเห็นว่า นะฮะ
ความสมบูรณ์เขาได้ครับตรงนั้นนะครับ
เห็นไหมว่าปลูกก็ปลูกขอบ
ครับ ครับ
ขอบขอบริม
ครับ
ขอบขอบท้องร่องหน่อยหนึ่งไม่ได้อยู่กลางร่องซะทีเดียว
ขอบท้องร่องครับ ครับ
จะเห็นสภาพว่ามีมะไฟนะอายุเป็น
ครับ
อายุเป็นหลายสิบปีนะผมว่าน่าจะเกินหกสิบปีได้เพราะต้นใหญ่มากนะ
ครับ เกินเกินครับเกินครับ เกินครับเกิน
เกินหกสิบปีเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการปลูกผลไม้เมื่อก่อนเนี่ยจะปลูกรวมๆกัน
ครับ ครับ
ที่เราเดินผ่านนี่ก็เป็นต้นมะไฟ
ครับ มีมะปรางมะยงชิดมะม่วง
มา เออมีมะยงชิดมะม่วง
อา นังตะเกครับอา
เออสาเก
ครับ
ต่างๆเต็มไปหมดเลยป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ครับครับอาครับ ครับ
อันนี้นะครับที่เรากำลังจะเดินผ่านเนี่ยก็เป็นต้น
มะไฟครับมะไฟครับ
มะไฟ อายุเกินห้าสิบปีว่างั้นเถอะนะ
เกินห้าสิบปีครับ เกิน ห้าสิบปี
เกินห้าสิบปีไปอ่ะ
เนี่ย ต้นทุเรียน
แพนกล้องไปเนี่ยต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนครับที่ยังหลงเหลืออยู่
อ่ะต้นทุเรียนต้นนี้ที่สูงสูงชะลูดนี่น่าจะเป็นชะนีนะครับอันนี้
ครับอา ครับ
อันเนี้ยที่สูงชะลูดขึ้นไปเลยครับเนี่ยนี่คือเวลาเขาฟันต้นมะไฟออกนะครับ
ครับ ครับ อา
แล้วก็จะเห็นต้นทุเรียนนะครับขึ้นอยู่แบบนี้และข้างๆทุเรียนนั่นก็คือ
มะยงชิด
มะยงชิดนะฮะมะยงชิดนะครับจะเห็นยอดอยู่ข้างหลังที่เห็นเป็นกิ่งแห้งๆนั่นก็คือทุเรียนที่ยืนต้นตายนะครับเกินแปดสิบปีครับเพราะว่าถ้าสูงได้ขนาดนั้น
ครับ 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 เนี่ยทองหลาง
อ่า อันนี้ครับ
ทองหลาง เนี่ยครับ
เห็นไหมครับว่าทองหลาง
ครับ
ทองหลางอายุเป็นร้อยปีนะครับโดนฟันทิ้งแล้วก็แตกออกมาใหม่
โค่นทิ้งแล้วครับ ครับ
นะครับแตกมาใหม่ทองหลางอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับอันนี้
ดูดูภูพรก็ได้ครับ
ดูดูข้างล่างดูโคน
อ่าภูพรโคนเขาภูพร
นะฮะ
นี่คือภูพร
อ่าฮะ
ราก รากเขานะครับ
ภูพรที่ที่
ภูพรราก
ที่ลากลากออกมาเป็นแขนงใหญ่ได้ขนาดนั้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเนี่ยก็คือต้นที่ที่ที่ตัดจากข้างบนลงมาแล้วก็หักลงมาข้างล่างเนี่ย
ตัด ครับ ครับ
อันเนี้ย
ครับ
อ่านี่เราดูนะเนี่ยเนี่ยต้นทองหลางอายุเป็นร้อยปีนะครับ อันนี้ฮะแล้วก็กิ่งก็พาดไปนู่นแล้วก็ตกตัดจากข้างบนลงมานี่เนี่ยฮะ ทองหลางอายุเป็นร้อยปีเลยแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับอาจารย์เราสงสัยกันก็คือว่านอกจากเขาทุเรียนมาปลูกที่นี่แล้ว
อืม ครับ
จนกระทั่งจากทุเรียนที่โตอยู่บนป่าเปลี่ยนสภาพเขาถ้าภาษาภาษาทางวิชาการเขาบอก habitat หรือเปลี่ยนไบโอมมันใหม่หรือเปลี่ยน
ครับ
ecosystem ของมันใหม่
ครับ
มาสร้าง ecosystem ให้มันอยู่กับลุ่มน้ำได้
อืม
เพราะฉะนั้นการจะสร้าง ecosystem อยู่กับลุ่มน้ำได้เนี่ยหรือว่าสร้างระบบนิเวศใหม่อยู่กับลุ่มน้ำได้เนี่ยเป็นความชาญฉลาดของคนโบราณอีกอันหนึ่งก็คือเขาเอาอะไรครับ
ต้นทองหลาง
เอาต้นทองหลางมาปลูกแล้วที่ต้นทองหลางเนี่ยเจอได้ยังไงเอาต้นทองหลางมาปลูกเพื่อจะเป็นไม้เลี้ยงเนี่ยคือเป็นความชาญฉลาดที่ภูมิปัญญาของคนโบราณซึ่งคนรุ่นปัจจุบันยังหาคำตอบเรื่องลึกไม่ได้แต่ว่า
ครับ ครับ ทำกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
มีชาวต่างชาติเริ่มศึกษาแล้วครับว่าต้นไม้ใหญ่ก็จะเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็หาอาหารสังเคราะห์แสงได้ก็เอาไปเลี้ยงต้นที่เล็กกว่าหรือต้นที่เป็นลูกหรือต้นที่อยู่กันแบบ symbiosis ได้ก็มีรายงานวิจัยออกมาแล้วเราก็คิดว่าต้นทองหลางเราเนี่ยก็จะมีสมบัติแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งอาจารย์ได้พาเราไปดูที่สวนที่
ราชบุรี
ราชบุรีมาแล้วเราก็พบว่าต้นทองหลางที่โตแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีใบครึ้มมีต้นไม้อยู่รอบๆต้นทองหลางมังคุด
ครับ ครับ ครับ
ลองกอง
ดองกองทุเรียน
ทุเรียนที่อยู่ใต้ต้นทองหลางแล้วก็ต้นก็ไม่ได้โตเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่มีลูกเต็มต้นได้อ่าอย่างเงี้ยอาจารย์ก็พาไปดูว่าเนี่ยมันเป็นสภาพ
ครับ
habitat เป็นแบบเนี้ย
ครับ
แต่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นภูเขาอ่าเป็นภูเขาแล้วก็มีบ่อน้ำมีอะไรเป็น
อืม
habitat คล้ายๆกับทุเรียนดั้งเดิม
ครับ
แต่ที่น่าทึ่งก็คือ habitat มันตรงเนี้ยมันเป็น habitat ใหม่ซึ่งไม่ใช่ habitat ทุเรียน
ครับ
แล้วเขาปรับปรุงเขาใช้ภูมิปัญญาเอามาทำจนกระทั่งมันมีทุเรียนทานได้ทานได้นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วยมีตั้งแต่สมัยอยุธยามาแล้วรัชกาลที่ห้าใช่ไหมครับ
และอร่อย ครับ อืมครับ
ทรงให้ประกวดปรับปรุงพันธุ์ทุเรียนกันจนกระทั่งได้พันธุ์ทุเรียนดีๆมาแล้วก็เหลือถึงรุ่นลูกเราเนี่ยที่เป็นพันธุ์การค้า
ครับ ครับ ครับ
และพันธุ์ที่ไม่ใช่การค้า
ครับ
รวมๆกันแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมากเพราะฉะนั้นแสดงว่าความหลากหลายทางชีวภาพและความแปรปรวนในยีนของสายพันธุ์ทุเรียนเนี่ยเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเป็นผลไม้ผลที่มันสามารถจะปรับปรุงพันธุ์ให้เกิดพันธุ์ดีๆได้
ครับ ครับ ครับ
เป็นโอกาสที่ดีของนักปรับปรุงพันธุ์ที่จะมาทำพันธุ์ทุเรียน
ครับ ครับ
และแข่งขันในตลาดเวทีตลาดสากลหรือตลาดโลกได้ข้างหลังเราเนี่ยครับอาจารย์ที่อาจารย์ชี้ให้ดูเนี่ย
ครับ อืม
เราจะเห็นทุเรียนสามต้นซึ่งเป็นต้นนี้น่าจะเป็นก้านยาวใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ก้านยาวครับ
ก้านยาว
ครับ
น่าจะก้านยาวสามต้นเลยไหมที่แรกเห็นไหมครับว่าต้นชะลูดสูงไว้แบบนี้ครับแล้วก็
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุเรียนก็จะอยู่ข้างบนใบก็จะไปโตข้างบนเพราะฉะนั้นการที่เขาจะลู่สูงแบบนี้ก็เห็นว่าไงครับก็เขาก็จะหนีแสงเพราะตอนนั้น
มีแสงครับ
ต้นไม้ที่
ต้นทองหลางนี่ใหญ่ไง มันใหญ่
เออต้นทองหลางนี่ต้นใหญ่มากแล้วก็
มันใหญ่ ใหญ่มาก เลยหนีเข้าไปครับ
กิ่งทองหลางก็แยกเป็นทางเป็นทางไปแล้วสุดท้ายต้นนี้ก็หนีแสงขึ้นไปก็ใบจะอยู่ข้างบนนะครับที่แปลกก็คือว่าต้นนี้น้ำท่วมนะครับปีห้าสี่ที่ผ่านมาไม่ตายนะครับสามต้นที่เหลืออยู่
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอะไรที่น่าศึกษาว่าน้ำท่วมทุเรียนแล้วมันตายแต่ที่เนี่ยเหลืออยู่สามต้นแล้วไม่ตายน่าอัศจรรย์ดีน่าอนุรักษ์เก็บไว้ต่อนะครับทางเจ้าของสวนก็มีการปลูกทุเรียนเพิ่มอันนี้ก็มีการปลูกทุเรียนแซม
ครับ อืมใช่ ๆ แซมไว้ครับ
อันนั้นก็เป็นขนุนน่าจะหลายสิบปีเหมือนกันฮะต้นนั้น
อา ใช่ครับ
หลายสิบปี นะเราจะเห็นสภาพการทำสวนเกษตรสมัยโบราณเนี่ย
นี่ ครับ ง่าย
เขาทำแบบสมลมก็คือเอามารวมๆกันแล้วก็ไม่ได้มีระยะห่างระยะอะไรเป็นหลักวิชาการเหมือนทางตะวันตกเราไปเรียนกันมาต้องเท่านั้นคูณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือกะดูแล้วต้นมันกิ่งมันไม่มันไม่อะไรนะ
ครับ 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 ไม่มีครับ ครับ อืม ไม่ชนกัน
ไม่ชนกันจบแล้วที่สำคัญที่ผมทึ่งก็คือว่าเขาสามารถเปลี่ยน
พอ
habitat ให้ทุเรียนมาโตได้ในเขตลุ่มน้ำแล้วก็เอาทองหลางมาเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
อันเนี้ยเขาคิดได้ยังไงการทำการเกษตรของเราครับเราอยากจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ไปเอาความรู้จากตะวันตกมาเลยแล้วมันเป็นองค์ความรู้ที่เราต้องค้นหากันเพื่อที่จะเดินต่อไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราจะพึ่งอะไรครับพึ่งโน้ตฮาวจากตะวันตกหมดเลยแล้วเราก็ลืมโน้ตฮาวเก่าๆของเราว่าเราเคยทำอะไรมาได้ดีบ้างฝากให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ตามดูคลิปของเราเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าเขาคิดได้ยังไงถึงได้ทำแบบนี้ขึ้นมาเป็นจุดเริ่มต้นของทุเรียนที่อยู่ในเขตลุ่มน้ำหมดเลยได้ทุเรียนที่ค่อนข้างอร่อยด้วยรสชาติแปลกไปจากที่อื่นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในอดีตเนี่ยท่านคิดวางแผนใช้ภูมิปัญญาในการที่จะทำผิดผลขึ้นมาจากที่ไม่คิดว่ามันจะทำได้
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เปลี่ยนมาจนกระทั่งมันทำได้
อืม
ซึ่งขณะที่พี่น้องปัจจุบันที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ก็คือจะฉีดอะไร
อืม
จะใส่ปุ๋ยอะไร
ครับ
ซึ่งมันเป็นแพ็กเกจมาเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะไปค้นหาแล้วก็เอามาให้พี่น้องเกษตรกรช่วยค้นหากันว่าเขาทำอะไรมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วความสำเร็จเหล่านี้มันก็จะนำไปสู่ความสำเร็จพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในอนาคตต่อไปอีกจะถามว่าแต่ละที่จะเหมือนกันได้ไหมอันนี้ตัวอย่างของบางขุนนนท์กรุงเทพ
ครับ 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 เมืองนนท์ครับกรุงเทพครับ
เขาทำแบบนี้ถ้าท่านจะปลูกทุเรียนที่เชียงใหม่ปลูกทุเรียนที่ขึ้นไปทางเหนือเนี่ยสมมุตินะ
ครับ อาจจะ นครสวรรค์
ไล่ไปเนี่ยนครสวรรค์จนกระทั่งถึง
ครับ
ทางอีสานเหนือนี่บึงกาฬนครพนมซึ่งมันไม่มีทุเรียนอยู่เลยจริงๆแล้วเราก็อยากจะแอบจะบอกว่าการที่ยกท้องร่องแบบนี้นะครับก็คือพี่น้องชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็แต่งงานมีลูกมีเต้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็ใช้ภูมิปัญญามาจากสิบสองปันนาซึ่งทำการเกษตรแบบยกร่องสวนมาดั้งเดิมแล้วพอมาที่นี่ก็มาทำอะไรครับมาทำร่องสวนเหมือนเดิมแล้วก็พยายามดูว่าต้นไม้อะไรอยู่กับอะไรโตได้
ครับ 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 ร่องสวน ครับ
มีลูกออกลูกได้นี่แหละครับภูมิปัญญาที่เขาค้นหาแล้วเขาก็เจอแน่นอนสิบสองปันนาผมที่ไปมาผมก็ไม่เจอทองหลางนะครับถ้าเราจะบอกว่าถ้าเอาไม้ผลไปปลูกแถวนั้นก็จะเป็นไม้ผลเขตกึ่งร้อนไปแล้ว
ครับ ครับ
หรือเขตสามารถจะปลูกแอปเปิลปลูกอะไรได้ตรงนั้นไปเป็นเขตอยู่ระหว่างกึ่งร้อนกับเขตหนาวอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องบอกว่าชื่นชมนะครับภูมิปัญญาบรรพบุรุษเราที่สามารถที่จะดูจากสภาพแวดล้อมดูลักษณะการอยู่ด้วยกันได้และเสริมกันได้ของต้นไม้เนี่ยเพื่อที่จะเลี้ยงไม้หลักคือทุเรียนเนี่ยให้อยู่รอด
อืม ครับ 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 ที่นี่ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่เคยมี
อืม
ในอดีตก็ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีครับ ไม่มีเลยครับตรงนั้นนะครับ แถวนี้นะครับเพราะว่าด้วย
อืม
ด้วยความสมบูรณ์ของดินนะครับ แล้วก็ลอกโคลนขึ้นมาทับหนังร่องนะครับลอกโคลน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วใบก็มีอาการว่าใบไหม้หรือหนอนกินต้น ลองสังเกตไม่มีหนอนกินต้นนะครับเนี่ย ไม่มีอาการเลยครับตรงนั้น
ใช่ใช่
ปกติครับ
ครับถ้าต้นก็ปกติที่สำคัญก็คือไม่มีโรคไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับ เออ เออ
ไม่ได้ฉีดยาไม่มีโรครากเน่าโคนเน่าทั้งทั้งที่แช่อยู่กับน้ำแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ปลูกแบบไม่ได้ยกร่องสวนแบบนี้จากที่ได้ไปสำรวจในพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตลุ่มน้ำหรือที่ราบเชิงเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ในหลายๆจังหวัดเราจะพบว่าการเกษตรที่นั่นไม่ได้แตกต่างจากที่นี่
ครับ อืม ครับ แช่กับน้ำใช่ ครับ ครับอืม ครับ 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 ใช่ครับ
ที่นั่นก็จะเป็นแบบสมัยใหม่ไป
ครับ
เมื่อทำแบบสมัยใหม่เนี่ยเราก็พบว่าพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาถามเราเนี่ยอยากให้เราไปฟื้นต้นให้ด้วยวิธีการชักนำรากหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งการชักนำรากเนี่ยคนโบราณเนี่ยเอาอะไรครับเมื่อกี้ที่อาจารย์ว่าเอาโคลน
ครับ เอาโคลนเอาดิน
ในท้องร่องเนี่ย
ดินข้างร่องมา
มาปักที่โคนต้นนะครับปีหนึ่งถ้าเราสืบสาวไปเนี่ยปีหนึ่งเขาทำประมาณขั้นต่ำคือสองครั้ง
ครับ ครับ
ให้น้ำมันระบายได้ดีและขณะเดียวกันก็เอาธาตุอาหารที่มากับน้ำที่มาอยู่ในคลองเนี่ยเอามาให้ต้นทุเรียนแล้วเมื่อเอาโคลนขึ้นมาแล้วก็เป็นสภาพแบบป่าเกษตรแบบนี้นะป่าเกษตร
ครับ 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 ป่าป่าเกษตรป่าชื้นชื้น ชื้นครับจะชื้นครับ
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดระบบฮิวมัสโดยปริยายมันก็เป็นแนวทางที่เราทำวิจัยไว้ก็คือระบบยกรากรากทุเรียนก็จะลอยขึ้นมาตอนนั้นอาจจะไม่เรียกว่ารากลอยหรืออะไรนะครับแต่ว่าทำแบบนั้นเนี่ยแล้วต้นทุเรียนมันรอดมีทองหลางช่วย
อืม ครับ ครับ อืมครับ
อ่าทองหลางเนี่ยเราพบว่ามันชอนชัยไปทุกที่
ครับ
และขณะเดียวกันมันก็มีไรโซเบียมอยู่ในรากเป็นตรึงไนโตรเจนให้
ไรโซเบียมครับไมคอไรเอ่อไรโซแบคทีเรีย
ไรโซแบคทีเรียเนี่ยครับไรโซเบียมหรือไรโซแบคทีเรียที่อยู่ในระบบราก
ครับ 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 ครับ
แล้วก็อยู่ในระบบไบโอมของตรงนั้น
ครับ
ช่วยให้พืชเจริญเติบโตขึ้นมาก็เริ่มมีงานวิจัยเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นว่าไม่มีโรครากเน่าโคนเน่า
อืม ครับ
ไม่มียอดทูบ
ครับ
ไม่มีอะไรต่างๆนะในอดีตที่ผ่านมาแล้วได้ทุเรียนค่อนข้างอร่อย
ครับ ณ วันนี้ปลูกก็ไม่ตาย โตนะครับเนี่ยโต
ครับ
ดูสังเกตต้นนู้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับใบ
ปลูกไปก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับเนี่ย ครับ ไม่มีปัญหาครับ
ก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆ
ครับโตตามสภาพชะ
ครับ
ธรรมชาติของเขาก็ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ผมว่าคือองค์ความรู้เนี่ยหายไปนานเกือบ สามสิบ กว่าปีแล้ว
ครับ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเกินนะน่าเกินสามสิบปีเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ผมโตมากับพ่อสมัยเด็กๆเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีปลูกข้าว
ครับ ครับ
ผมก็ไปช่วยพ่อปลูกข้าวตั้งแต่เด็กๆจำความได้คือชั้นประถมเนี่ยเราก็ไปช่วยดำนาช่วยหยิบนู่นหยิบนี่อะไรได้เขาก็ให้เราไปช่วยละ
ครับ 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 ครับ
แล้วสมัยนั้นมันไม่มีเคมีเกษตรเลยแล้วเราเราจับหนอนเราก็ยังใช้ตะเกียบเนี่ยไปเขี่ยไปหยิบหนอนเอาจากพวกผัก
ครับ อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเลยแต่ทีนี้ก็มีคนมาให้พ่อผมเนี่ยใช้เคมีบอกว่าเอาเนี่ยมีหนอนมันลงเอาไอ้นี่ฉีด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 
อืม
หลังจากนั้นมานะครับบ้านผมปลูกผักไม่ได้เลยครับ
อืม
เหตุที่ปลูกผักไม่ได้เพราะอะไรไหมครับหนอนมันกินกินจนกระทั่งแบบผักที่เราปลูกไว้เนี่ย ไม่เหลืออะไรเลย
อืม
แล้วปลูกไม่ได้เลยพ่อผมก็เลยต้องเปลี่ยนจากผักไปทำไร่อ้อย
อืม
อ่าไปทำไร่อ้อยก็ไปทำไร่อ้อยอยู่เยอะมากเลยแล้วทีนี้ก็ไอ้ร่องผักเก่าเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นไม้ผลพอเปลี่ยนเป็นไม้ผลเดิมเนี่ยมันมีเป็นป่าสมลมอยู่ข้างๆกับร่องผักคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นร่องร่องผักแบบเนี้ยปรากฏว่าพอเปลี่ยนเป็นไม้ผลได้รับความรู้นะครับไปอบรมมาให้ปลูกเป็นไม้ผลเชิงเดี่ยว
อืม
พ่อผมก็ไปเอาต้นไม้ต่างๆลงมาหมด
ครับ
ที่เคยอยู่นะครับเมื่อก่อนนี่เป็นป่าสมลมคล้ายๆแบบนี้เลยเนี่ยสภาพเด็กๆผมเข้าป่าข้างบ้านผมเป็นแบบนี้เลยนะ
อื อๆ ๆ ๆ ครับ ครับ
จะไปกินอะไรก็ไปกินเอามีผลไม้รากไม้เต็มไปหมดเลยแต่พอมันเป็นปลูกไปเชิงเดี่ยวเหลือมะม่วงอย่างเดียวทั้งหมดเนี่ยเอาอะไรทีนี้แมลงเต็มเลยครับจนสุดท้ายรู้ไงไหมครับพ่อผมต้องถมร่องทิ้งปลูกเป็นอ้อยหมดเลยครับจะบอกว่าการเกษตรแบบใหม่แล้วไม่ได้คำนึงถึงระบบนิเวศของเดิมของเขาอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เรามาเจอทางตันเนี่ยพ่อผมเจอทางตันมาก่อน
อืม อือใช่ๆ ๆ อืม อือครับ อืม ครับ อืม
แล้ววันนี้เนี่ยสวนบ้านผมเนี่ยกลายเป็นไร่อ้อยรอบบ้านหมดแล้ว
โอ้โฮเสียดายครับ <chuckles>
เพราะฉะนั้นก็เลยจะเสียดายน่าเสียดายมาก
ครับเสียดายครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีสวนอันเนี้ยเป็นสวนหนึ่งที่อยู่ทางบางคนที
ครับบางคนทีเดี๋ยวไว้
ครับบางคนที
episode ต่อไป
ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นไหมครับว่าข้างๆทางนั้นเขาเขาทำยังไงบ้างอีกแปลงหนึ่งครับอาจารย์นำไปเลยครับ
ครับ ครับ ครับผม อา เชิญเลยครับ เนี่ยดินยังดีนะ ฮิวมัสมันสูงนะครับเนี่ย
ใช่ใช่โอ้โหแบบดินร่วนซุยเลยครับ
ครับ ครับ ฮิวมัสสูงมากครับตรงนี้ครับ
ครับ เนี่ยดินข้างหน้าดินเนี่ยเป็นฮิวมัสหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับ เกิดจากการลอกโคลนขึ้นมาครับ ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ผมก็ไม่น่าเชื่อดูต้นทุเรียนต้นนั้นโตได้ครับ
<laughs>
<chuckles> แล้วเขาก็โตโดยไม่เดือดร้อนนะ
ใช่ใช่
ครับ จะเหลือสวนนี้สวนเดียวแล้วครับเนี่ย
ส่วนสุดท้าย
สวนสุดท้ายครับ ลมหายใจ
ของของส่วนสุดท้ายของกรุงเทพ
ของกรุงเทพเป็นลมหายใจที่สุดท้ายแล้วครับ อาจารย์ ซึ่งดูอาจารย์เนี่ยน้ำมันท่วมอย่างเงี้ย มันเข้านะเออ
ใช่
มันอยู่ได้อะ
ครับมันอยู่ได้
มันอยู่ได้อะครับ
ครับ แล้วที่สำคัญก็คือไม่ได้รับอิทธิพลจากดินเค็มเลย
มันอยู่ได้ ครับ
จากน้ำกร่อยมา ถ้าได้รับอิทธิพลมาเนี่ย ใบมันจะใบปลายใบมันจะไหม้
ครับ ครับ
ไหม้เป็นทางทางไปกันต่อเลยครับอีกแปลงหนึ่ง
ไปกันต่ออีกแปลงหนึ่งครับตรงนั้น จะ จะ จะเปียกๆหน่อยนะ
ครับ
อุ๊บ เดี๋ยวนะเลาะนิดนึงครับ มาในวันที่ เออน้ำขึ้น
น้ำขึ้น
<chuckles>
วันนี้วันพระแรมสิบห้าค่ำ
ครับ อ่ะ น้ำขึ้น
น้ำขึ้นสูงสุดน้ำลงต่ำสุด
ครับ
ตรงนี้ระวังลื่นนะ
ลื่นนะครับ ลื่นนะครับ
ลื่นมากๆเลย
ลื่น ลื่นนะครับ ต้องเดิน เดินอันบนนะครับ อันบน อันล่างมันจะเปื่อยๆหน่อยครับ ระวัง
อันล่างอันล่างอะระวังหัก
หัก อันล่างหักแน่นอนครับ <chuckles>
ครับ ข้างหลังเรานะครับก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งร่องสวนนี้ก็จะเห็นว่าสภาพร่องนะครับมีต้นทองหลางอายุเป็นร้อยปีนะครับถูกตัดไปนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่เพราะว่ามันสูงมาก
ครับสูงอ่าครับอ่าใช่ใช่ใช่
เห็นว่าต้นทองหลางใช่ไหมครับข้างหลังนู่นนะฮะข้างหลังนู่นเลยนั่นนะคือของเก่าเป็นร้อยปีแล้วครับต้นนั้นเห็นไหมครับว่าเขาปลูกทองหลางเอาไว้เพื่อจะดูแลต้นไม้ผลที่เขาปลูกร่วมกันนะครับทีนี้ทุเรียนเนี่ยที่ผ่านมาเราจะเห็นทุเรียนไม่ได้โตต้นอยู่ในแปลงนี้ก็เพราะว่าน้ำท่วมปีห้าสี่แล้วต้นทุเรียนก็ตายหมด
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามันแปลกตรงที่อย่างต้นที่เนี่ยเขาจะนิยมปลูกทุเรียนหลายพัน
ครับ
แต่ว่าต้นทุเรียนเนี่ยไม่ได้โตเร็วเหมือนกับที่อื่นๆ
อืมๆ
อ่า
ๆ ๆ ๆ
คือเราเห็นต้นเมื่อกี้นะเอ๊ะทำไมต้นแค่นี้เองอายุเป็นร้อยปีจะบอกนะว่ามันแปลกนะไปทั้งนนทบุรีแล้วก็มาถึงตอนนี้เราได้เห็นแล้วครับว่าต้นไม้ต้นเล็กๆในสภาพที่น้ำใต้ดินมันสูงเนี่ยต้นเขาจะไม่โต
ครับ
ต้นเขาไม่ได้แบบใหญ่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 เหมือนกับทุเรียนตามภูเขาสามคนโอบห้าคนโอบที่เราไปทำคลิปกันที่เบตงแต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราเห็นต้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆต้นอายุสิบปีเนี่ยเพิ่งจะโตกว่าข้อข้อแขนนิดเดียวเองที่ไปเจอมานะครับสมมุตินะฮะเราเห็นต้นขนุนต้นนี้แต่ถ้าเป็นต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนต้นเท่ากับต้นขนุนต้นนี้ต้นขนาดเท่านี้คืออายุห้าสิบปีขึ้นเราเห็นว่าทุเรียนในลุ่มน้ำเนี่ยอายุต้นเราเอาในเขตพื้นที่อื่นๆเนี่ยมาเทียบกับทางนี้เทียบไม่ได้
อืมอืม ครับ ใช่ครับ
เราดูทางนู้นว่าต้นใหญ่น่าจะอายุประมาณนี้ประมาณนี้แต่พอมาเขตลุ่มน้ำเนี่ยโดยตั้งแต่บางขุนนนท์ไปจนกระทั่งถึงนนทบุรีเนี่ยต้นเล็กๆอย่างนี้ครับอายุเกินห้าสิบปีครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นอะไรที่แตกต่างนะครับเราก็มาถึงจุดที่เราได้เห็นสภาพสวนสภาพธรรมชาติในร่องสวนแล้วก็สภาพของการทำการเกษตรในอดีตเขาปลูกรวมกันเป็นป่าสมรมเขาไม่ได้แยกเป็น
ใช่ครับ
monocrop ก็คือ
ใช่ครับ
ทุเรียนก็ทุเรียน
ครับ
ไม้ผลก็ไม้ผลอื่นเลยเนี่ยเพราะการที่ปลูกเป็นระบบสมรมแบบนี้มันเกิดการพึ่งพาอาศัยกันของต้นไม้ที่เป็นภูมิปัญญาที่เขาเจอมาว่าไอ้นี่มันปลูกอยู่กับไอ้นี่ไอ้นี่แล้วมันโตอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ เราจะมีเก็บ เก็บ เก็บตลอดปีครับ
มีเก็บตลอดปีเลย
ที่นี่เก็บตลอดปีครับ ผลไม้ตลอดปี หนาวนี้บางทีก็จะเก็บ ม มีชะมวเหมี่ยวนะครับแถวนี้นะครับ มีสแลก แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บมะยงชิดนะครับ เก็บมะไฟนะครับ แล้วตัดทุเรียนครับมะม่วงครับตรงนั้น
อืม เนี่ยเดี๋ยวไล่ไล่เป็นไปแบบเนี้ย
ก็อะไร ครับ
สิ่งที่เราเห็นที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ครับว่ามันเป็นวิถีชีวิต
ใช่ครับ
วิถีชีวิตที่นี่มีไม้ผลกินทั้งปีแต่ว่าต่างชนิดกันออกไปแต่ปลูกอยู่ใน
ครับ แปลงเดียวกัน
ร่องสวนเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อมันปรับเปลี่ยนไปเป็นเชิงอุตสาหกรรมใช้เทคโนโลยีทางด้านตะวันตกเข้ามาเป็นแบบสมัยใหม่แล้วกันนะครับในช่วงที่ห้าสิบปีที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าความโหยหาของพี่น้องเกษตรกรถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะแล้วเมื่อก่อนก็ทำอย่างไร
ครับ อืม อืม
แล้วเป็นแบบนี้ไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรดูนะครับว่าต้นไม้เก่าๆไม่ได้ตายไม่ใช่ปลูกไปทุเรียน เจ็ดแปด ปียืนต้นตายแล้วก็เริ่มปลูกใหม่กัน
ครับ อาใช่ครับ
ตรงนี้เราอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่านี่คือภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพชนเรา
ครับ
แล้วเขาซ่อนอะไรไว้มากมายเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเช่นคำว่าปลูกไม้ผลให้ปลูกขอบสระ
อืม ครับ
ทีนี้คำว่าขอบสระแล้วเป็นท้องร่องแบบนี้ไม่ได้ต่างกันเลยนะ
อืม อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการยกร่องแล้วทำในเขตที่ราบลุ่มใช้ภูมิปัญญาทำยังไงให้มันปลูกได้และได้ผลจริงจังนี่คือการทดลองของพ่อแม่พี่น้องภูมิบรรพบุรุษของเราทั้งนั้นเลย
อืม ครับ อายุเป็นร้อยปีครับภูมิปัญญาพวกนี้เป็นร้อยปีทั้งนั้นเลยครับ
แล้ว อายุเป็นร้อยปี
ที่ใช้งานมาครับ
ใช่
อืมคือคือ
ไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย
ครับ มันแสดงว่ามันอยู่น้ำท่วมได้ แล้วก็อยู่ที่ยอดเขาผมได้
คือคือที่ผมเห็นอะไรรู้ไหมฮะ
นะครับ ครับ
สิ่งหนึ่งถ้ามันอยู่ถ้ามันมีทองหลางใหญ่ขนาดนี้
ครับ
แล้วทองหลาง หนีน้ำท่วมได้
ครับ
แล้วเราเห็นระบบทองหลางเลี้ยงต้นน้องๆได้ เพราะฉะนั้นถ้าทองหลางต้นใหญ่แล้วทุเรียนไปอยู่ใกล้ต้นทองหลาง
ครับ ครับ
แล้วรากทองหลางดูแลให้ได้เนี่ย
ครับ
มันจะไม่ตาย
ครับ
ถ้าดูจากเมื่อกี้เนี่ยอยู่ใกล้ทองหลางถูกไหมครับ
อืมอืม
ต้นนั้นเนี่ย
ครับ
อยู่ในบริเวณที่ทองหลางดูแลได้ไม่ตาย
ครับ
ผมเลยว่าโอ้โหนี่เป็นอัศจรรย์ของอะไรครับ
ครับองค์ความรู้ภูมิปัญญา
องค์ความรู้ภูมิปัญญาของพี่น้องเกษตรกรบรรพชนเรานะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยมีวิทยาศาสตร์ไหมไม่มี
ครับ ของ ครับ ไม่มี
บันทึกไว้ไหมเป็นการทดลองอย่างนั้นตีพิมพ์ในสกอปัสไหมตีพิมพ์ในไซเดเล็กไม่มีเนี่ยไม่มีนะครับ
<laughs> ไม่มีครับไม่มีไม่มี ไม่มี
รู้กันก็เป็นอยู่ในตระกูลในในบอกกันเป็น
ในตระกูล ในตระกูลครับ ครับ
ให้ลูกหลานสืบๆกันมาแล้วก็บอกวิธีทำกันมานะแล้วก็เอาไปเขียนในอะไรครับที่อาจารย์
ครับ ครับ งานศพ
งานศพเนี่ยที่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 ผมมักจะบอกว่าพอเราตันและ
แจกงานศพครับ อืม
ฝรั่งก็ไม่เคยปลูกทุเรียน
ครับ
เออแล้วจะมาตีพิมพ์ทุเรียน
อืม
เราก็บอกว่าฝรั่งก็ต้องมาทำในเขตพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มาตีพิมพ์ทุเรียน
ครับ
ฝรั่งไม่มีทุเรียนทำนะฮะ ก็ต้องมาศึกษาทุกๆอย่างที่เขาพยายามศึกษาได้สิ่งที่มันที่ผมเห็นแตกต่างจากบ้านเราอย่างหนึ่งก็คือว่าฝรั่งเขาทำละเอียด
อืม
แต่ของเราเนี่ยทำแบบพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
แล้วก็เก็บเป็นความรู้แต่ของเขาทำแล้วเขาพยายามเอาองค์ความรู้เนี่ยไปตีพิมพ์เอาไว้ในให้คนอื่นได้รู้ว่าเขาเนี่ยมาเจอนะมาเจอนะเป็นเกียรติประวัติเขาไว้เขาถูกสร้างมาแบบนั้นแต่ของเราไม่ได้ถูกสร้างแบบนั้น
ครับ ครับ อืมๆครับ อืม ครับ ถ่ายทอดเป็นตระกูล แล้วก็ฝากหนังสือไว้ให้คนรุ่นต่อไปครับ
เออ ฝากหนังสือไว้รุ่นต่อไปเลยนี่หนังสือบ้านเราก็ไม่ได้เขียนเป็นเล่มๆ
ครับ ครับ
ไม่มีการรวบรวมไว้การให้เกียรติที่ดีที่สุดก็คือเขียนชีวประวัติ
ครับ
และชีวประวัติเหล่านั้นแล้วก็องค์ความรู้นี้อยู่ในอะไรครับหนังสือชีวประวัติของท่านผู้นั้นท่านพลตรีนั่นท่าน
ครับ
พญาท่านนี้ที่รักทุเรียนก็มาเขียนเล่าเรื่องทุเรียนเอาไว้ซึ่งพอเราจะอ้างหนังสือเหล่านี้เนี่ยก็บอกว่าเอาอ้างไม่ได้
ครับ อืม
ดีเหมือนกันครับอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าโอ้โชคดีนะ
ครับ
มันจะได้ไม่หลุดไปกับชาวต่างชาติ
ครับ
ที่มาปลูกทุเรียนแข่งขันกับบ้านเรา
ครับ
ความลับก็ยังอยู่ในหนังสือเหล่านี้นะครับจากคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมเองก็ต้องขอบคุณอาจารย์นพดลชีวิต
ครับ
ที่กรุณาพาเรามาเยี่ยมชมสวนของเพื่อนบ้านเรานะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ก็ได้ขออนุญาตเข้ามาดูนะครับเราก็ได้องค์ความรู้ไปด้วยว่าลมหายใจสุดท้ายของกรุงเทพแล้วนะครับเป็นแปลงสุดท้ายจริงๆแต่ว่าเราไม่ขอบอกว่านะว่าอยู่ตรงไหน
ครับ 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 ครับ
ขอบอกพิกัดว่าแค่อยู่หลังโรงพยาบาล
ศิริราช
ศิริราชมาประมาณกิโลเดียวเองนะครับเขตบางขุนนนท์จริงๆลมหายใจสุดท้ายแล้วเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะองค์ความรู้
ครับ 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 ครับ
มาศึกษาจากตรงบริเวณนี้เรื่อยๆ แล้วเอาความรู้ต่างๆเนี่ยไปบอกพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบทางเลือกให้ท่านเลือกว่าท่านจะทำแบบสมัยใหม่หรือท่านจะมาใช้ภูมิปัญญาแล้วได้ผลนะครับได้ผลนะครับมาติดตามเราในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นพดลมากเลยครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับผม ครับ ครับ
มีโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะพานักศึกษามาปรึกษาอาจารย์นพดลแล้วก็มาทำงานวิจัยในพื้นที่เหล่านี้เรื่อยๆเดี๋ยวอาจารย์นพดลก็พาเราไปดูที่ราชบุรีมาแล้วนะครับในโอกาสต่อๆไปเราจะได้พบกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แถมนิดนึงนะครับพอดีเราเดินผ่าน ต้นไม้ต้นหนึ่งสูงจนกระทั่งแบบมันต้องแหงนคอขึ้นไปตั้งฉากกับพื้นนะถึงจะเห็นยอดได้แล้ว
ครับ
เราก็พบว่า พอดีเราก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็ไปเจอลูกที่ร่วงอยู่บนดินกับเรามองเห็นไกลๆว่ามันมีลูกห้อยระยะไประยะมาเวลาลมพัด
ครับ
พอเรามาดูโคนต้นนะครับมาดูกันเลยครับใครทายถูกไหมครับว่าเป็นลูกอะไรมันคืออาจารย์เฉลยเลยครับ
ครับ ครับ มะกอกครับ
มะกอกครับ
มะกอก มะกอกน้ำครับ
มะกอกน้ำนะครับแล้วเรากลับไปดูที่ต้นแสงสุดท้ายของการถ่ายทำวันนี้
ครับ
นี่นะครับประมาณต้นประมาณสามคนโอบสี่คนโอบ
ครับ
อายุเป็นร้อยปีที่เราต้องเก็บเอาไว้เพราะถ่ายเก็บเอาไว้เพราะอะไรรู้ไหมครับอันนี้เป็นมรดกที่ผมบอกเลยว่าเจอตอนเล็กๆตอนเด็กๆสมัยเรียนชั้นประถมนะฮะเจอต้นมะกอกใหญ่แบบนี้
ครับ
หลังจากนั้นก็มาเจอที่นี่ครับบางขุนนนท์อยากให้เก็บภาพนี้ไว้เป็นภาพที่จดจำนะครับทุกท่านว่ามันแทบหาดูไม่ได้อีกแล้ว
ครับ ครับ มันขึ้นหลังร่องสวนติดกันนะครับ
มันขึ้นอยู่หลังร่องสวนแล้วก็ห่างจากต้นทองหลางนิดเดียวเอง
ครับ ครับ
การปลูกพืชแบบนี้ก็ปลูกพืชแบบอยู่แบบซิมไบโอซิส
ครับ
อยู่ร่วมกันแล้วก็ให้ผลผลิตร่วมกัน นะอันนี้ก็ หอมมากนะครับไม่ได้เหม็นเลยนะฮะปกติเราจะรู้สึกว่ามันเหม็น
ครับ
อันนี้หอม
นี่ครับ อืมนี่ครับ
หอมจริงๆนะครับนะคนละกลิ่นกับที่มะกอกเอาไปใส่ในตำปลาร้านะครับคนละแบบกันนะฮะ
ครับ คนละแบบกันครับ
อันนี้หอมจริงๆ
อืมครับ
ครับก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ชอบเกษตรแนว วิถี แบบนี้นะครับจะลองไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีเป็นวิถี ดั้งเดิมที่ภูมิปัญญาของบรรพชนทิ้งไว้ให้
ครับ
เราจะเก็บมาฝากแล้วเราก็จะเอามาเป็นพื้นฐานเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประกบจับแล้วก็ทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับต่อยอดจากภูมิปัญญาเดิมขึ้นไปให้อยู่กับสังคมไทยไปนานเท่านาน
ครับ
วันนี้อีกครั้งหนึ่งคลิปตรงนี้สั้นๆก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์นพดลเชี่ยววิทย์อย่างมากๆเลยที่พาเรามา เยี่ยมชมที่สวนอันนี้บางขุนนนท์ลมหายใจสุดท้ายของกรุงเทพ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ